ครับ
ทีมชาติไทยชุด 23 ปีอะครับเรามีนักเตะที่แบบลงตัวหรือยังพี่จุน
อิสระอ๋อ อ่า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 
ตอนช่วงที่เรากลับมาแล้วเรากักตัวเราก็เริ่มเขียนแผนตรงนี้ให้ส่งให้สมาคมนะครับท่านนายกเองก็บอกให้ตอนนี้คือให้ผมทำงานร่วมกับโค้ชอิสระเองอ่ะน้องหละนะ
ครับ
หละเองก็จะรู้ในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับแล้วทีมฝ่ายเทคนิคก็จะเอา รวบรวมผู้เล่นรายชื่อมาทั้งหมดนะครับแม้กระทั่งผู้เล่นที่ไปอยู่เมืองนอกแล้วเป็นลูกครึ่งเองหรือว่านักเตะไทยที่ไป
ครับ อ
อยู่เมืองนอกืด้วยอย่างเงี้ยรายชื่อตรงเนี้ยมันออกมาแล้วแล้วเราก็ต้องทำงานกับทางสโมสรด้วยก็คือที่ผ่านมาก็เพิ่งมีประชุมกับสโมสรว่าเราควรจะหาทางตรงไหนให้เหมาะสมกับว่าการที่เราขอผู้เล่นเข้ามาแล้วก็ได้รับอนุญาตเพราะว่าอย่าลืมนะว่าพอลีกเริ่มผู้เล่นพวกนี้สามารถที่จะต้องเดินทางไปแข่งกับทัวร์นาเมนต์เนี่ยเขาจะหายไปเกือบเดือนครึ่งนะ
ม
อ่าฮะ
เขาเงี้ยแล้วเขามีโครงสร้างผู้เล่นอยู่น้อยอ่ะแล้วถ้าเราไปเอาเข้ามาเราก็เลยใช้วิธีการว่าให้แต่ละสโมสรนะครับว่าถ้าผู้เล่นที่เล่นอยู่ไทยลีก1แล้วได้ลงเล่นเป็นตัวจริงและอยู่ในช่วงวัยนั้นเราจะขออนุญาตตรงนั้นเพื่อให้เขาไม่ต้องมาสู่แคมป์ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะมาซ้อมก่อนเดินทาง
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็การันตีว่าเขาคือผู้เล่นที่มีคุณภาพพอที่จะเป็น11ตัวแรกหรือว่าเป็นผู้เล่นในโครงสร้าง23คนสู่ทัวร์นาเมนต์เราก็ใช้วิธีการคิดตรงนี้
ครับ ครับ
นะครับส่วนผู้เล่นเด็ก
ต้องปรับเปลี่ยน
อืม
ที่เรามองว่าอย่าง
ใหม่
T2 T3 คนที่เก่งแต่หลุดจากตรงนั้นไปหรือชื่อที่เราเรียกไปสโมสรเขาบอกว่าเขาไม่อนุญาตแต่เขามีคนอื่นเสนอแนะเข้ามาเราก็เปิดรับให้ส่งชื่อกลับมาตอบกลับมาได้เลยอะไรเงี้ยแล้วแคมป์ก็คือทีแรกเนี่ยเราวางไว้12สัปดาห์เราจะมีแมตช์อุ่นเครื่องแต่บทสุดท้ายอ่ะมันกระทบกับสโมสรว่าถ้าเขาปล่อยเรามา2สัปดาห์เนี่ยเด็กเขาก็จะไม่ได้ลงเล่นเลยเราก็ใช้วิธีการที่บอกแล้วครับว่าอาจจะล่น
อืม ครับ
การเก็บตัวสั้นลงแล้วก็แมตช์อุ่นเครื่องก็ขอให้มีแล้วก็จะเรียกผู้เล่น35คนมาก่อนแต่ตอนนี้คือขอให้รายชื่อกลับหาเราก่อนว่าสโมสรไหนอนุญาตใครตำแหน่งอะไรแล้วเราก็มาดูว่ารายชื่อเนี่ย1
อืม ครับ
2 3เขาคือ list ที่อยู่ต้นๆเพื่อสร้างทีมแล้วเราจะเรียกนั้นืยืนยันออกประกาศออกสื่อ
อ ม
โอ้โห
ก็คงจะเป็นวันที่ 23 หลังจากนั้นคงจะ
ต้องวางแผน ครับ
ใช่ครับอาจจะประมาณวันที่25คงรายชื่อจะออกนะครับ
ครับผมก็
โอ้ต้องวางแผนดีๆนะ
เร็วๆนี้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ความยากของการทำงานเนี่ยหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดเนี่ยยากแน่นอนสำหรับในเรื่องของการทำงาน
ใช่
ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของการที่รวมตัวไม่ได้นู่นนี่นั่นแล้วก็โดยที่ลีกไทยลีกของเราก็ไม่ได้เตะกันมานานเพราะฉะนั้นสภาพนักเตะที่จะมาเกือบ
โอ้ซ้อนลำบาก
100% 80-90% เนี่ยยากนะพี่จุนเนาะ
ใช่ครับ
คือใช่ครับมันสงสารสโมสรเนี่ยแหละครับเพราะว่าหนึ่งอย่าลืมนะว่าเขามีแต่รายจ่ายที่ต้องจ่ายเงินเดือนนักบอลรายได้ที่เอาแฟนบอลเข้าสนามเนี่ยอุปกรณ์ของที่ระลึกหรือเสื้อผ้าที่จะขายได้อะมันก็โดนลดจำนวนลงอะไรเงี้ยเรื่องพวกนี้เราต้องเดินไปพร้อมกันอะทำให้สโมสรเดินได้นะครับผู้เล่นอยู่ได้นะครับแล้วก็สมาคมได้มีโอกาสที่ทำงานกับสโมสรทุกอย่างมันต้องไม่ใช่ว่าโอ้โหทีมชาติจะไปหยิบเข้ามาโดยที่แบบว่าต้องเห็นใจสโมสรที่เขาดูแลนักเตะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ ครับ ไม่ได้ <laughs> ใช่ใช่ใช่ทั้งระบบนะฮะไม่ใช่ว่าทีมชาติไปอย่างเดียวแล้วสโมสรไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ทั้งระบบมันต้องไปด้วยกันมันถึง จะพุ่งขึ้นไปสู่สุดยอดได้
ต้องช่วยกันเออ